สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ พอดีมี ลูกค้าเอากีตาร์ไฟฟ้านะครับ กีตาร์ไฟฟ้า มาเปลี่ยนสายนะครับแล้วก็ซ่อม นิดหน่อยนะครับก็เลยว่าจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ step แรกนะครับก็คือ ที่จะเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ช่องช่องเสียบแจ็คตรงนี้ อันนี้คือเชื่อม ใหม่แล้วทำใหม่แล้วนะครับของเดิมนั้นคือไม่มีนะครับก็คือมาเปลี่ยนแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็ ดูแลวงจรข้างในให้แล้วนะครับ step ต่อไปก็คือ เปลี่ยนสายนะครับสายซึ่ง ลูกค้าได้เลือกมาแล้วนะครับตัวนี้ การเปลี่ยนสายกีตาร์ ฟอยโรส นะครับอันนี้เรียกว่า แบบ ฟอยโรส เนาะ ก็จะ มาตรงนี้ไล่มา ก็จะแตกต่างจากกีตาร์ไฟฟ้าแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ กีตาร์ธรรมดาก็จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าธรรมดาเนาะ ตัวนั้นนะครับก็คือธรรมดาคันโยกธรรมดาเนาะ แต่ตัวนี้นะครับก็จะมีการ ใส่ที่ไม่เหมือนกันนะครับใส่อยู่ตรงนี้แหละเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับก็คือ สายกีตาร์นะครับอย่างที่เห็นเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ตรงที่เป็น มีตัวอย่างไหมตัวอย่างก็ยังไม่มี โอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะ ก็อย่างนี้นะครับ อันนี้ดูสำหรับคนที่ ไม่แน่ใจว่าทำยังไงเวลาที่เปลี่ยน ก็หมุนตรงนี้นะครับหมุนหมุนน็อตตรงท้าย ครับหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมใช้หกเหลี่ยม อ่าแล้วก็สายก็จะออกมา แบบนี้นะครับ สายจะออกมาแบบนี้ นะครับเช่นเดียวกันนะครับวิธีการใส่ก็ก็คือเอาลงมาอย่างนี้นะครับเนี่ยกลมๆเนี่ย ลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนตัวนี้มันล็อกตัวกลมๆนี้ไว้นะครับ ก็ตัวตัวนี้นะครับ ก็หมุนล็อกตัวนี้ไว้ ครับเวลาใส่เนาะเวลาใส่ นะครับเวลาใส่ สมมุติว่าอันนี้เป็น สายใหม่นะครับเวลาใส่ทำง่ายๆก็คือกลมๆนี้นะครับ ใส่ลงไป สมมติว่าใส่ตัวนี้เนาะใส่ลงไป ปึ๊บแล้วก็มีตัวนี้ เครื่องมือแล้วก็มาตัวนี้นะครับ มันก็ไปเลยนะครับ มันก็ไปเรื่อยๆนะครับมันก็พอแน่นๆนะครับ ไม่ต้องแน่นเยอะก็ได้หรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็หมุน คือยังไงซะมันก็อยู่แล้วนะครับก็นิ่งๆนะ ทีนี้ก็มาตรงนี้นะครับ ก็มาใส่ตัวนี้เหมือนกันกับกีตาร์ ทั่วไปนะครับกีตาร์ไฟฟ้าทั่วไปหรือกีตาร์โปร่งก็ใส่แบบเดียวกัน แตกต่างกันที่ตัวนี้เฉยๆนะครับเวลาออกก็ต้องหมุนตัวนี้หมุนตัวนี้เวลาเอาสายออก เวลานำสายเข้าก็เอาสายเข้ามาแล้วก็หมุนเข้าไป ล็อกไว้ที่ตรงนี้นะครับแค่นี้เดี๋ยวมาชมตอนที่ ทำเสร็จแล้วนะครับแป๊บนึง อ่านะครับ ต่อนะครับก็คือตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วอยู่ที่ห้าเส้นนะห้าสาย ทีนี้ก็สายนี้นะครับที่เลือกมาให้เป็นตัวอย่างก็คือว่าสายมันตรงหัวหมุดเนี่ยครับมันเป็นสีแดงนะครับ สีแดงก็เลยว่าเออน่าจะชัดเจนนะครับ ก็เอาลงมาอย่างนี้นะครับในช่องนะครับ ลงมาปั๊บเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ที่หกเหลี่ยมนะครับประแจหกเหลี่ยมตรงนี้นะตรงนี้ ก็หมุนตรงนี้นะครับ หมุนเข้านะครับ หมุนเข้า ก็ตึงๆมือนิดนึงก็เรียบร้อย แค่นี้นะครับ แค่นี้ คืออันนี้คือวิธีการใส่สายใส่สายเป็นแบบนี้นะนะครับ วิธีการที่หมุนใส่ลูกบิดก็เหมือนกันกับกีตาร์ทั่วไปนะครับ ก็คงจะไม่ลงรายละเอียดเยอะ เพราะว่าก็ทำคลิปไปเยอะแล้วอ่าอันนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ กับกีตาร์โปร่งเออกีตาร์ไฟฟ้าเออนะครับ ที่ในร้านนี้นะครับ ก็ใส่เหมือนเหมือนกันนะครับพวกกีตาร์โปร่งพวกนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับตรงนี้โอเคอ่านะครับ อันนี้ครับเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่สายเรียบร้อยตั้งสายเรียบร้อยนะครับ ก็ลองเสียงแล้วก็โอเคอยู่นะครับ ในส่วนนี้กีตาร์ก็ถือว่าสภาพดีครับ ยังเล่นได้ปกตินะครับ ก็กีตาร์ไฟฟ้านะครับ อันที่จะได้อัปเดตหรือว่าซ่อมบ่อยที่สุดนะครับ ในส่วนของอันดับแรกเลยนะครับ ที่สุดเลยเนาะตรงนี้ครับนี่นะครับดูเสียบแจ็คนะครับ ชุดที่จะมีแจ็คมาเสียบแล้วก็ต่อที่แอมป์ตรงนี้ นี้นะครับกีตาร์ไฟฟ้าตรงนี้เลย step แรกพวกเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรมันก็ได้เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ สายนะครับ ลูกบิดของกีตาร์ไฟฟ้าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ไม่ค่อยมีปัญหากีตาร์ไฟฟ้านะครับอยู่นานมากครับกีตาร์ไฟฟ้านี่ถือว่าทนมาก